สวัสดีครับ เพื่อนๆสังเกตไหมครับว่ารอบๆตัวเราจะมีสถานที่หลายๆอย่างที่กำลังปรับปรุงพัฒนา ซึ่งสถานะตอนนี้มันก็อยู่ในระหว่างงานก่อสร้างนั่นเองครับ เราเล็งเห็นจุดเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุกับทุกคน ในบางครั้งความเสี่ยงมันก็ใกล้ตัวเรามากจนเกินไป จนทำให้เรามองไม่เห็นความเสี่ยงนั้นเลย เราซีเรียสและตระหนัก concentrate กับเรื่องของชีวิตเรื่องของความปลอดภัย เราจึงมีเทคนิค สอง เน มาฝากกันเพื่อเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันที่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นครับสำหรับเนที่หนึ่ง เนรมิตคิดสังเกต ลองสังเกตดูนะครับว่าในชีวิตการเดินทางเข้าทำงานแต่ละครั้งจะมีป้ายต่างๆนานา ไม่ว่าจะเป็นป้ายจราจร ป้ายเตือนหรือป้ายระวังต่างๆ ทั้งนี้และทั้งนั้นเพื่อความปลอดภัยของพวกเรา เราควรทำตามกฎป้ายจราจรหรือว่าป้ายเตือนนั้นๆ ต่อไปเนที่สอง เนรมิตคิดเงยหน้า ปัจจุบันนี้โลกของเทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทกับชีวิตเรามากขึ้น ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ล้วนแต่ใช้ smartphone ทั้งนั้น แชทเข้าไป แชทมันเข้าไป iPhone สิบ เดินไปแชทไป รถจะชนเอา ก้มหน้าก้มตาตลอด ไม่เหมาะ ไม่ควร เวลารถชนหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา ไอคนใน smartphone มันช่วยเราได้ไหม ไม่ได้ มันมีผลต่อความเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุทั้งนั้น อย่างที่บอกครับว่า ความเสี่ยงบางที มันใกล้ตัวจนเรามองไม่เห็น
มันใกล้ตัวเรามาก แต่นี่รู้สึกว่าจะนอกบทเราเราคุยกันแค่แปะ Post-it ไม่ใช่เหรอ
ถ้าเรายังประมาทอยู่หรือก็ยังถือว่ามีโอกาสที่จะเสี่ยงต่ออุบัติเหตุได้ เราหวังว่าว่าให้มันเป็นประโยชน์กับทุกคนที่ดูอยู่ อย่าลืมนะครับว่าเนรมิตคิดสังเกต ป้ายจราจรป้ายเตือนต่างๆ ต้องมองให้ดี และสุดท้ายเนรมิตคิดเงยหน้า อย่าติดโทรศัพท์มือถือหรือ smartphone ให้มากในระหว่างชีวิตประจำวัน มันจะทำให้ชีวิตคุณปลอดภัยขึ้นเยอะ
สวัสดีครับ กระจกกระจกกระจก
โอ้พี่เมื่อกี้บอกเข้าไปประโยคโดนตัวเองซะงั้น